สวัสดีครับผมวันนี้อยู่เกม Minecraft นะครับ เรามาเล่นเอาชีวิตละ ไงเพื่อน เอ้า ยังไม่โดนหรอกอีกนางงู เราคิดว่าเราน่าจะหนี Minecraft ก่อนอื่นเลย ต้องไปตัดไม้ก่อน แต่ว่าผมจะไม่ไปตรงนั้นเด็ดขาด นะ ตัดไม้ ตัดไม้ โอ้ย ชวบ โป๊ะ โป๊ะได้แล้ว บอกไม้ ชึบ มันมือเทพเจ้า ไออันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์มันก็จะแยกของยากหน่อยนะ แยกของโคตรยากเลยแหละ ชึบ ครับมา เก็บไว้สอง ครับ เอ้ย แยกของยากจังวะ ได้โปรดได้โปรด เด้อ Peace ตูด peace โต๊ะครับมันคาบยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ แยกของยากขนาด โต๊ะคาบยากขนาดนั้น โต๊ะคาบยากขนาดนั้น ทิ้งของที่แท้ พวกกีซ่าพวกปกติน่าเกลียด Nothing every day. โต๊ะคาบมันคาบยากขนาดนั้นเลยเหรอ คาบยากจริงๆเลยโต๊ะคาบเนี่ย มันจะคาบยากอะ นั่นเลยเหรอ มันจะคาบยากขนาดนั้นเลยเหรอมันก็แค่แยกของครับ ไม่ได้ ว้าย ไม่ยาเฮ ขุดดินก่อนแล้วกัน เราจะมาทำบ้านใต้ดินกัน ช่วง ชั้นหิน แยกของ แค่นี้ การแยกของจะยากขนาดนั้นเลยวะ ไม่ได้โง่มาตั้งนาน โอเค อาวุธ pickaxe มาอันหนึ่ง โอเคไปขุดหินกัน แกไม่ใช่หินไอ้หลอกลวง มันไม่ใช่หินว่ะ เราก็งอกมานั่งนานนะ ชึบปึ๊บปึ๊บ น้องแกะ น้องแกะอยู่ไหนว่าใกล้จะมืดแล้ว
การร้องเพลงแบบ100% มันก็โหดในเรื่องของมันมีเรื่องของดวงมาพึ่ง
ลาลาลา คุณรู้ใช่ไหมเบสิกที่คุณเคยทำคืออะไร
เป็นจุดหนึ่งที่น่าจะลอยผมไป
โปะเรียบร้อยได้แล้ว
ดีมากๆครับ ความลับเราก็ ให้ติดหลายแดงนะครับทุกคน
หิน เจอหินละ เบสิกแรกที่คุณต้องเคยทำแล้วก็ มันไม่ใช่การผจญภัยที่ไม่มีวันสิ้นสุดแล้วสิ ไม่เราต้องมีความผจญภัย เราต้องผจญภัย
คือชมเป็นเครื่องย่าง
เราไม่กล้าผจญภัยแล้ว ไม่มีทอสไม่มี มืดก็มืดแล้วใช่ไหม อย่าเข้ามามี pickaxe อย่าเข้ามานะ
โรงเรียนวัดสิงห์อยู่สิงห์บุรีเนี่ยสุดยอด ไม่ใช่อยู่สิงห์บุรีกรุงเทพแถวบางบอนนู่น สิงห์บุรีก็มีนะวัดสิงห์เหรอ มีเหรอพี่ มี เออแล้วมึงไปฟังเขาก็คิดว่าเรียนจริง ยากกันเลย
จึ๊บ
มาถึงรอบที่สองแล้ว รอบแรกนี่เรา
ใช้งานที่ขุดดีจริงๆเลยนะ
ปรับปรุงยังไงบ้างเลย
ขุดเหมืองก่อน
ยืด
เราจะรอจนกว่าจะเช้า แล้วก็คราฟดาบ
รอบนี้เราก็แก้ไขมาจะสับขึ้นมากันเถอะ
พิกแอค
ค่ะรอบนี้ก็เปลี่ยนจังหวะเพลงค่ะจากเพลงช้าก็รอบนี้เป็นเพลง เพลงจังหวะเพลงขึ้นค่ะ
เพลงคลื่นเตรียมเพลงอะไรมาคะ
ยังไม่พร้อมที่จะไปหาเหมือง เพราะฉะนั้นเราควรที่จะ คราฟ บ้านใต้ดิน มา แอคเอามาอันเดียวก็พอ ชึบดอกไม้เอามาทำไม โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ pickaxe หินมาเป็นที่เรียบร้อยกับดาบหิน เก็บอันนี้ไว้ก่อน
ไม่ร้องจริงนะคุณเนี่ย
เก็บก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะค่อยแล้ว ปึ๊บ ชึบ
เวียดนาม
ครับอะไรได้นะ อ่ะ นี่ไง ขวาน ชวบ ได้แล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ขวานไปเรียบร้อยแล้ว ข้างนอกมืดยังวะ เออเฮ้อ มืดปีเลย มา ไม่มีเตียง เวลก็ไม่มี ไม่มีอะไรตัวมาตก มีดาบนะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา จึ๊บ เพียงแค่ขออย่าให้เธอเข้ามา เข้าใจไหมว่าอย่าเข้ามา
อยากรู้ไหมเราร้องเพลงอะไร คณะกรรมการครับผมพี่ตั้งครับ
เพียง
ปูเป้ถือว่าร้องเพลงเร็วได้ดี
จึ๊บ
คือมีความพริ้วไหว
สวป
ฟังแล้วสนุก หลับตาฟังโดยไม่มองหน้าน้องก็ยังสนุก
ชึบ
ครับแล้วก็กระชับจังหวะได้ดี มีช่วงแรกๆที่จะโหยโหยนิดๆโหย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 คำว่าโหยโหยคืออะไรครับมันไม่ค่อยลง ปีนปีนนิดนิดเหลื่อมนิดเหลื่อมหน่อยทำให้ไม่ค่อยเด้ง
เฮ้ย
โหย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 แต่พอท่อนสองสามมาดี
ชวบ มืดเริ่มมองอะไรไม่เห็น
ฟังแล้วก็พลิ้วไหวน้องมีอารมณ์ร่วมกับเพลงจริง
โอเคครับ
ถือว่าในเรื่องของอารมณ์
ได้แล้ว โอ้โหมืดปีเลย
เรื่องตัวโน้ตก็สามารถ control ได้ดีเพราะว่าไม่มีอะไรหวือหวาที่จะให้เราต้องไปไล่ประกบมันมีอนาคตครับ โอ้โห
โอ้ มืด
ต้องบอกว่าน้องปูเป้ร้องเพลงมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นเพลงนี้เป็นมอเตอร์ไซค์หวานหยด นะคือ
โหยโหยไม่โหยโหยอันนี้ไม่โหย
เขาร้องหวานหวานนั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
เพลงเร็วแต่ร้องหวาน
ใช่แล้วแต่ก็น่าฟังนะคือเขาร้องน่าฟังแล้วก็ ร้องพริ้วดีต้องบอกว่าร้องดีและแก้วเสียงดีเอาใจช่วยนะคะ
ห้องใต้ดิน โอเคได้แล้ว ขุดต่อเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อย ขุดไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อย โอเคนะครับ ตอนนี้ ขุด ไป ขุดไป ขุด ขุด แล้วก็ขุด ขุดไป ขุดไป โอ้หินเยอะจัดจัด ขุดไปแล้วก็ขุดไป ชึบปึ๊บปึ๊บ โอเคขุดไปแล้วก็ขุดไป
นอนเลย
ขุดไปแล้วนะครับ
โอ้ยมันยาวแล้ว
ดาบได้แล้วนะครับ ตอนนี้ต้องขุดเพื่อขยายห้องใต้ดินของเรา ชึบ ชึบ ปึ๊บ ตอนนี้เราได้ขยายบ้านของเรา บ้านใต้ดิน เดี๋ยวค่อยไปทำทางขึ้น เออ หัวใจ ชึบชึบ โป๊ะ โป๊ะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ขยายบ้านเลย เดี๋ยวห้องใต้ดินเดี๋ยวค่อยเราบูรณาการแล้วกัน บูรณาการก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับ
แล้วก็ไป
เดี๋ยว แป๊บนึงปึ๊บ โอเคนะครับ ตอนนี้ มาแล้ว ขยายห้องต่อ ห้อง ชึบ ชึบ เอาชีวิตรอด บลาบลาบลา ซีรีส์ไหมครับ การฟาร์มหินแบบโคตร infinity ต้องทำ pickaxe เผื่อละ สวป pickaxe เก่าก็ เอาไปไว้ ในกระเป๋า นะครับอันนี้ได้ pickaxe ใหม่แล้ว ชวบ แป๊บปั๊มปั๊มปั๊บ ซุบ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  ดูตรงนั้นสิ ข้างบน ตอนนี้ข้างบนยังมืดอยู่เลยอ่ะ โอ้ย เย่ว่ะ ต้องขยายหัวละ อันนี้แค่ดินอยู่อ่ะ เอาลืมไปว่าข้างล่างโอ้ จีซ่า ต้องทำห้องใต้ดินละ ห้องใต้ดินก็จะมืดมาก ชึบ ไอ้ เฮ้ย แสงสว่าง มาแล้ว แสงสว่างได้มาแล้ว โอ้โห ไปแล้วชิวๆ แสงสว่างกำลังรอฉันอยู่ ว้าการตีอย่างนี้คืออะไรกัน แสงสว่าง โละ ร้อย โป๊ะ โป๊ะ ได้แล้วอ้าว ได้แล้ว มาถึงเป็นที่เรียบร้อย โอ้ยเดี๋ยว มานี่ ไปเลยชิวๆ ว้า กลายเป็นเนื้อเน่าซะ อ่ะเก็บเนื้อเน่า ทำกับดักตัวเองจะ ไปล่าฐานกันดีกว่า ตรงนั้นมีภูเขาใหญ่ เราไปภูเขาใหญ่กันดีกว่า นึกสนุก อย่าลืมบ้านตัวเองด้วย แป๊บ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 เอาไปแล้ว ทาน ตรงนั้นเพื่อไปคับเป็นทอส ทานเอานี่ นอนทาน ชึบ ปึ๊บ นี่ไงทาน ขุดขุดขุดแล้วก็ขุด มาทานได้แล้ว เอาเป็นทอสก่อนแล้วกัน กันซอมบี้เกิด นะครับ กันซอมบี้เกิดนะครับ ตอนนี้เอาได้กันซอมบี้เกิด เอาแค่ฐานเพียงนี้ ก็พอแล้ว แฟบ แฟบ ชอบ ได้แล้วมาถึงเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ย สวัสดีน้องแกะ อะไรเหรอ แกะนี่ แกะ มาเกิดที่นี่เองเหรอ โอเคนี่คือบ้านเรา ชึบ ไปหาน้องแกะดีกว่า แกะอยู่ไหน แกะอยู่ไหน แกะแกะแกะ ขอแกะสีขาวก็ดี ไก่ ไก่ เฮ้ย เอาเนื้อแกมาซะ เฮ้ย เนื้อแกมาซะ การล่าอาหารเพื่ออยู่เอาชีวิตรอด มันคือการเอาชีวิตรอดในเกมไมน์คราฟอย่างหนึ่ง ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ย ชึบ เอ้ยน้องวัว น้องบัวเห็นน้องแกะหรือเปล่า น้องบัวเห็นน้องแกะหรือเปล่า น้องบัวบอกว่าเห็นแต่น้องหมู นี่ตัวอะไรสิก็อ้อไม้นี่หว่า เฮ้ย ไปไม่ได้แล้ววะ อ้าวผมนั่งอยู่นะครับ
โอ้น้ำหอมไว้น้องคุณนี่นี่ นี่
แค่เกมอยู่ มีคนมารบกวน มีคนมารบกวน ก็เลยไม่ได้รู้อะไร แกะแกะแกะ แกะ แกะ ทุ่งหญ้าของแกะน้อย เฮ้ย ฆ่าอย่างรวดเร็ว ได้ละ ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ขนแกะกับเนื้อแกะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แกะกลับมา เรามาคับเป็นเตียงกัน ชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปกดตรงนั้นทำไม ชึบได้แล้ว ต่อไปเราก็มาคับเตียงกัน เตียง อ๋อลืมไป ขุดไม้กันดีกว่า ขอแกะสัก ตัวหนึ่งไปด้วยละ เฮ้ย มานี่ ดีด โอ้แกะทางนี้เกิดเยอะจริงๆ แต่ว่านั้นมันไม่ใช่เรื่อง ต้องไปหาไม้ก่อน ชุบ ไม้ เอาประมาณนี้ก็พอแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้ เรา อุ้ยหิวจะจัด หิวจัดจัดเลย หิวจัดจัดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราไปคราฟเตียงกันดีกว่า ชวบ มันจะคราฟเตียงได้แล้วล่ะ ดูสิ ขาด มันต้องไปคาบอย่างนี้ก่อน นะครับ ตอนนี้ อาวุธ ได้ละ ไว้ นี่ คราฟเตียง ครับสักอันหนึ่ง แวบ ได้เลยเฮียว What the fuck? What the ลืมไป ตอนนี้ได้เซฟเตียงตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย ชึบ ต่อไปเราก็มาครับเตาเผากัน น้องเตาเผา ชึบ ได้แล้ว เนื้อไก่ เราไปกินเนื้อไก่แล้ว เรามาครับทอสกันดีกว่า โอ้16อัน ได้แล้วทอส โอเค เราก่อสร้างร่างเนื้อตัวเรียบร้อย โอ้ ไก่ ตอนนี้เราหายหิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขยายห้องกันเป็น3บล็อกก่อน นะครับ ชวบ แป๊บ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  ตรงนี้ก่อน บ้านใต้ดิน โอ้ ได้แล้ว บ้านที่แสนสุขก็ได้คือ อะไรวะ เสียงวุบวุบ อย่า อยู่ตรงไหน อย่ามาเกิดนะ อย่ามาเกิดนะ Slender Man อย่ามาเกิดนะ ตอนนี้ก็ได้มือเป็นที่เรียบร้อยนะครับนอน นอนเลย ตื่นแล้ว โอ้เช้าวันใหม่ที่แจ่มใส ทุบดินออกก่อน ปุ๊บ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  น้องวัว ฆ่าน้องวัว ยังไม่เลือดเย็นเท่าไหร่ เขาคนนั้นคือ มิสซี่ นั่นหมูนี่ โอเคนะครับก็สำหรับเกม Minecraft คลิปนี้มาเล่นเอาชีวิตรอดให้ดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับ วันนี้ลากันไปก่อนบาย